พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เราจะมาดองมะยมเอาไว้ทานกันนะคะ เนื่องจากมะยมที่บ้านพรผู้สร้างตอนนี้ ออกผลดกเต็มต้น เอาไปตำก็แล้ว เอาไปทานสดก็แล้ว ยังไม่หมดเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจึงจะมาเก็บทั้งหมดเอาไปดองกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการขึ้นไปเก็บมะยมบนต้น ค่อยๆรูดใส่กระป๋องหรือภาชนะ ที่เตรียมเอาไปใส่กันเลยค่ะ วันนี้เราได้มะยมมาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปดองกัน แล้วมารอดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะสวยงามและน่ารับประทานแค่ไหน เมื่อได้มะยมมาแล้วเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ ค่อยๆซาวล้างไปเรื่อยๆ จนมะยมของเราสะอาดดี แล้วเอาขึ้นมาพักไว้ในตะกร้าเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทน้ำใส่ในภาชนะ โดยเราจะใช้เป็นน้ำสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ส่วนนี้คือขันทัศกรนะคะ ใช้สำหรับแช่ผลไม้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปนิดหน่อย เพื่อให้มะยมของเรามีสีที่สวยงามค่ะ น้ำสำหรับดองเสร็จแล้วก็เอามะยมใส่ในโหลแก้ว เตรียมเอาไว้ดองกันเลยค่ะ ใส่จนเต็มแบบนี้แล้วก็เทน้ำที่เราผสมไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้ท่วมมะยม จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งเอาไว้ค่ะ วันนี้มะยมที่เราเก็บมาได้ทำได้ถึง1โหลใหญ่ๆ กับอีก1โหลเล็กเลยนะคะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ1อาทิตย์ แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะ ว่ามะยมที่ได้จะเป็นยังไง ครบกำหนดแล้วเราก็มาดูมะยมของเรา แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วไปทำพริกกับเกลือ เตรียมเอาไว้ทานเลยค่ะ ถึงเวลารับประทานอาหารเราก็จะตักมะยมดองใส่จาน แบ่งให้เท่าๆกันทุกๆสำรับ ตามวิถีพรผู้สร้างเลยค่ะ เรียบร้อยแบบนี้แล้วก็เดินเอาไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ